สวัสดีจ้ะหลานๆจำได้ไหมจ๊ะเรามีนัดอะไรกัน ใช่จ้ะ ตายังค้างนิทานที่ยังเล่าไม่จบอยู่ใช่ไหมจ๊ะ อยากฟังกันหรือยังจ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังเราไปดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนนะจ๊ะ เริ่มจากคำว่า
เกลือก หมายถึง เกลือกกลิ้งหรือคลุกตัวไปมา
โกลีหมายถึง อื้ออึง เอิกกระเริก จินดาหมายถึง ความคิด เฉโกโวเวหมายถึง พูดจาเหลวไหล เอมโอดหมายถึง รสหวาน รสอร่อย ดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันแล้ว เรามาฟังนิทานพร้อมกับอ่านไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ
บัดนั้น เด็กเด็กรับสั่งใส่เกสี บางบิดผ้าหาเชือกมาทันทีเปรมปรีดีใจแล้ววิ่งมา ครั้นถึงจึงร้องว่าไปสาแก่ใจบาปกรรมที่ทำข้า พระองค์ทรงกริ้วโกรธา ให้ผูกคอตา คนไป เมื่อนั้นพระชัยเชษฐ์ผู้มีอัจฉาสาย แจ้งการว่ากุมารเครื่องใจ ภูวนายทวินจินดา จำจะไปเล่าลมชมงามจะได้ชมสมความปรารถนา คิดพลางอย่างเยืองลีลาไกลคลามากับที่เลี้ยงคลาน ครั้นถึงจึงมีพระวาจาพ่ออย่าเคืองคุณหุนหัน รักกันนั้นดีกว่าชังกันจะทำน้ำใจสั้นไม่เข้ายา ข้าเห็นเจ้าเล่นกับบ่าวไพร ให้มีใจจงรักเป็นหนักหนา ขออุ้มเจ้าหน่อยเถิดราพลางคว้าข้อมือยื้อยุดไว้ เมื่อนั้น พระนารายณ์ทิ้งเบศโกรธหนัก ผลักไส สะบัดมือเสียพลางทางว่าไป นี่รู้จักใครมายุดมือ เมื่อกี้เราใช้ให้ไปว่า ควรทำเสนา เราได้หรือ ยังกลับมาอุตลุด หยุดยื้อทำบ่าวแล้วหรือมาทำเรา ตาเห็นเป็นเด็กไม่ยำเกรงแกล้งข่มเหงกันเล่นเปล่าเปล่าเป็นผู้ใหญ่ทำได้ก็ทำเอาแล้วเดินหนีมิให้เข้าใกล้องค์ เมื่อนั้น องค์พระชัยเชษฐ์สูงส่งจึงตรัสปลอบตอบคำจำนงเพราะใจตรงจงรักจึงหักมา ข้าไม่หลอกล่อดอกพ่อเอ๋ย อย่าโกรธเลยรักกันเสียดีกว่า เจ้าก็ตัดเยื่อใย ไม่เมตตา อนิจจาเดินหนีหลีกลี่ใย เมื่อกี้เจ้าใช้บ่าวออกไปห้ามข้าพลานข้าวเบาความไม่ถามไทยไม่ทันรู้ว่าเส นานายเกิดมายังไม่เห็นใครเป็น เมื่อแต่ล้วนเล็กเล็กกระจิริดข้ามีจิตคิดรักจึงหยอกเล่น ลูกเต่าหัวเห่า เต่าเล่นไม่เคยพบเคยเห็นแต่บุราณ ตรัสพลางทางสั่งพี่เลี้ยงไป เอาขนมมาให้แก่พระล้าน แล้วโลมเล้าเอาใจ พระกุมารเชิญเสวยของหวานเถิดหลานชาย เมื่อนั้น พระนารายณ์ทิเบตว่าอย่าพึ่งไม้ ถึงจะแสบท้องให้แทบตายไม่มักง่ายกินอะไรของใครเป็น มิใช่ผีปีศาจที่เดินหน จะเสือกสนเที่ยวท่องกินของเส้น อย่าปลอบไปให้เลือดตากระเด็นพลางเดินเที่ยวเล่นไม่เจรจา
หลานขอตาไปพักดื่มน้ำสักนิดก่อนนะจ๊ะ
เรามาฟังนิทานกันต่อเลยจ้า
เมื่อนั้น พระชัยเชษฐ์ความแสนเสน่หา พยายามตามปลอบกุมารา อนิจจาปลื้มใจ ไม่ดูดี ข้านี้มิใช่ ชายพลานย่อมวงวานกษัตริย์เรื่องสิง ครอบครองเหมันธานีไม่มีโอรส และนัดดา ไรทั้งสุริวงศ์พงพันธ์ที่จะผ่านเหมันไปวันหน้า เป็นบุตรข้าเถิดนะ พ่ออาบิดาจะให้ครองพระเวียงชัย เมื่อนั้น พระนารายณ์ทิเบศเครื่องขัดอัจฉาสาย พระกริ้วโกรธาพลางว่าไป คนอะไรที่ไหนนี่หยาบช้า อุเมตาเท่านี้เจ้าเล่เชโกโวเว นักหนา และเหลี่ยมเทียมเล่นเจรจา จะเป็นผัวแม่ข้าหรือว่าอะไร ถึงตัวเราเล็ก ก็เหล็กเพชร ไม่ข้ามเข็ดพวกตาอย่าสงสัย ปั่นเจอเยอยิงยิ่งพ้นไป ผู้ใหญ่แสนรู้มาสู้กัน ว่าพลางทางขึ้นธนูสิน ฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่น ผาดสายไม้ลางชีวันผาดแปลงไปพลัน ทันใด สอนทรงองค์พระกุมารา กลายเป็นมาลาแลสวาย ไม่สังหารพลานชีพชีวาลัยพระกุมารโกรธใจ เป็นโกลี
เมื่อ นั้น องค์พระชัยเชษฐ์เรืองสิงห์ เห็นสอนกุมารชาญฤทธีกลับเป็นมาลีประหลาดใจ
วิปริตผิดเพศไม่เคยพบ พระปารภพิศวง สงสัย คิดพลางทางเสียงสินชัย เดชะฤทธิไกร ธนูนี้
แม้นกุมารมิใช่ โอรสาง ของนางสุวิชามารสิงห์ขอให้สอนสิทธิ์ ฤทธี สังหารกุมารนี้ให้วายปราณ
แม้นเป็นลูกน้อยนางชมชาย ให้สอนกลายเป็นทิพย์ อาน เสียงแล้วขึ้นสอนรอนรานแปลงไปให้พลานกุมารา สอนทรงองค์พระชัยเชษฐ์อาเพศไม่พานโอรสัง กลับเป็นเอมโอดโภชนาเกลื่อนกลาดดาษดาพนาวัน พระทิ้งสอนทรงลงทันใด วิ่งไปกอดลูกแล้วรับขวัญ พ่อลูกมาประสบ พบกันจะหักโหมโรมรันด้วยอันใด ปลอบพลางทางเห็นธรรมรงค์ที่กุมารสอดทรงก็จำได้จึงว่าแหวนนี้ข้าให้ไว้ กับชมงามสามวัยสุวินชา มิเชื่อเราเจ้าถามพี่เลี้ยงดู เขารู้จักอยู่ทั่วหน้า แม้นเขาว่าข้ามิใช่บิดาจึงคอยว่าล่อลวงเจ้าดวงใจ เมื่อนั้น พระนารายณ์ทิเบศยังสงสัย แล้วตริตรึกนึกแนงแกล้งพระทัยด้วยออกนามสามวัยสุวินชา พลางเรียกพี่เลี้ยงเข้า มาถาม จงแจ้งความตามสัตย์อย่าพรางข้า จริงหรือเขาว่าเป็นบิดาหัวแม่สุวินชาชนนี บัดนั้น พระพี่เลี้ยงประนด บทเสีย จึงทูลว่าอัยกาธิบดีห้ามปรามความนี้อยู่มากมาย แม้นว่าบอกกล่าวเล่าพระองค์จะลงอาญาข้าทั้งหลาย ช่วยรู้ไปในวังสิลังลายพระเบียงบายยาให้ข้าถูกตี มั่นคงองค์นี้และบิตุเรศทรงนามชัยเชษฐ์เรืองสิงห์ ครองเมืองเหมันธานีสามีพระแม่สุวินชา อันพระบิตุรงค์ทรงฤทธิ์ โทษผิดใหญ่หลวงนักหนา พระยายักษ์เครื่องขัด อัธยาไม่ให้มาผ่านพบพระชนนี เมื่อนั้น พระนารายณ์ทิเบศเรืองศรี ได้ฟังพี่เลี้ยงพาทีมีความยินดีเป็นพ้นไป
จึงยอมกรอนกราบบาทปิตุเรศ ชนละเนตรแถวทางหลังไหล สะอื้นพลางทางทูลถามไป เหตุผลกลใด พระทรงทัน
บิตุรงค์กับองค์พระมารดรไม่สมัครสโมสรเกษมสัน หรือวิวาทบาดหมางอะไรกันทรงท่านจงเล่า ให้เข้าใจ เมื่อนั้น พระชัยเชษฐ์เศร้าสร้อยลอยหายฟังลูกทูลถามถึงความใน ชนละเนตรหลังไหล ฟูมฟาย จึงว่าพ่อจะเล่าแก่ลูกแก้วกรรมของพ่อแล้วนะชมชาย ข้างแม่เจ้าเล่าก็เคราะห์ร้ายจึงเผอิญวุ่นวายวิวาทกัน
เหตุผลต้นยนอีสุริยามันทำกับบิดานี้แสนสัน ให้บอกกล่าวข่าวช่างสำคัญพ่อต้องพายพันมาอยู่ไพร
ภายหลังแม่คลอดเจ้าออกมาสุริยาลอบลักเอาไปได้ ครั้นบิดากลับมาถึงวังในเห็นแต่ท่อนไม้ใส่พานมา
มันว่าลูกของนางโฉมยง พ่อลงเชื่อฟังอีแพทย์สยาม จึงขับไล่แม่พลัดพรากจากภารา จนเจ้าชันสา ถึงเพียงนี้ อันท้าวสิงหนภูวนัย ครึ่งโกรธเป็นไฉนนะชมสิง ด่าทอพ่อมั่งหรือไม่มี จะใครไปอัญชลีพระพ่อตา
ถ้าท่านแค้นขัดตัดรอนพ่อ ลูกรักช่วยทูลขอซึ่งโทสา ถึงจะมวยลงด้วยพระอาญาแต่พอให้มารดาเจ้าเห็นใจ เมื่อนั้น พระนารายณ์ทิเบศบังคมไหว้ จึงทูลว่าพระยาทุกข์ฤทัยเกรงกลัวโพยภัยพระยามาร ลูกจะทูลเบี่ยงบายให้หายโกรธถึงพ่อต้องโทษก็โปรดล้าน พ่อจะขอได้อยู่ดูอาการเห็นจะคิดสงสารแก่นัดดา ขอเชิญพระองค์คลาใคร เข้าไปกรุงไกล ด้วยกับข้า เกลือกทูลขอโทษโปรดลูกยาพระบิดาจะได้เฝ้าเท้าทันที เมื่อนั้น องค์พระชัยเชษฐ์เรืองศรี ฟังลูกทูลความเห็นงามดีสมที่พระไทยนึกตรึกไตร
จะเข้าไปตรงตรงคงพรายแพร่ง จำจะแปลงปลอมองค์ให้สงสัย คิดพลางเปลืองเครื่องออกทันใด ให้พี่เลี้ยงซ่อนใส่ยามสะพาย พระจึงจัดแจงแปลงองค์ แกล้งทรงผ้าเล็ด งาได้ ห่มแพรเพลาะ ดำเนินกาย มาชวนพระลูกชายใครคลา
เมื่อนั้น พระนารายณ์ทิเบศหัวเราะรา ชะงามพ้นคิด พระบิดาขายหน้าขายตาชนนานี ว่าพลางทางทรงอาชาใน ให้เลิกพ้นกลับ ไปกรุงศรี พระบิดาเดินหลังรังโยธีกับสี่พี่เลี้ยงจรจรัน ครั้นถึงที่ประตู เวียงชัยลงจากมโนมัยพายพัน มาบังคมบิตุรงทรงทันพลางทูลไปพลัน ทันที พระจงนั่งในทิมริมประตู อย่าให้ใครรู้ว่าอยู่นี่ลูกยาจะลาจรลีไปเฝ้าชนนีกับเจ้าตา ถ้าวันนี้เห็นที่จะทูลได้ถึงค่ำมืดอย่างไร จะมา แล้วกำชับนายประตูดูอัจฉากูฝากตาห้าคนไว้ด้วยกัน สั่งแล้วบังคมก้มเกศลาองค์บิตุเรศรังสรรค์ รีบเสด็จลีลามาพลันจรจรันไปเฝ้าพระอัยกา
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างหลานๆนิทานของตาสนุกไหมจ๊ะ แล้วคราวหน้าตาจะมาเล่านิทานให้หลานๆฟังอีกวันนี้ตาขอไปพักผ่อนก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า